ก็ Sakura Stand นั้นได้อัปเดตแล้ว และมีตัวละครใหม่ถึง 4 ตัวด้วยกันที่เข้ามาในอัปเดตนี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควร เพราะเนื่องจากว่าจะอัปเดตตัวใหม่เข้ามาแล้วต้อง 4 ตัวเนี่ย ก็จะเปลี่ยน map ทั้งหมดเลยดูสิ แหม่ อันนี้คือ เสียเวลากันทั้งกับการอัปเดตก็คือการเปลี่ยน map ก็ดูดีขึ้น map ก็ดูดีขึ้นในระดับหนึ่งก็พอให้อภัย แล้วมันก็ยังเพิ่มระบบเคลียร์ inventory มาด้วย ก็คืออยู่ตรงนี้เป็น trash can ที่อยู่ตาม map นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ travel หรือก็คือ fast travel นะครับ ก็จะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไป travel ตรงไหน ซึ่งมันก็จะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่จะสามารถเลือกไปได้นะครับ ซึ่งก็จะเสีย 2,000 ต่อรอบ ซึ่งถ้าถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละครับ เพราะว่า map มันใหญ่ขึ้นอ่ะ แล้วแบบขี้เกียจเดินอ่ะ ก็ ลอง fast travel กันได้ครับ ก็เดี๋ยวลองโชว์ให้ดูก่อน อย่างเช่นผมอยากไปตรงไหนอยากไปทะเลอ่ะก็อย่างนี้เลยเสียตังค์2,000แล้วก็จะมา warp ที่ทะเลเลย แล้วก็วิธีการได้เล่เฮงนะครับ เราก็ต้องไปที่ summon โทจินะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดินไปให้ดู ก็จะเป็นที่นี่นะครับที่เป็นที่เสกของโทจิ ก็เปลี่ยนใหม่มาเลย โดยในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสน้อยนะครับ ที่บอสเนี่ยจะออกมาเป็นเล่เฮงนะครับเดี๋ยวลอง summon ดู เอ้ยก็ไม่เดี๋ยว โอกาสมันน้อยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจกับ rate drop ของมันนะครับ น่าจะ 100%แหละของ แต่ในส่วนของการที่จะเสกออกมาเป็นเล่เฮงเนี่ยก็ค่อนข้างน่าจะยากพอตัวครับ ซึ่งในส่วนของบอสเนี่ยก็จะ drop เป็นทั้งของของมันแล้วก็เป็น ฉายา ก็แนะนำให้ใช้เป็น s o 4ครับ s o 4บวกกับ Starry Phantom บอสมันไม่บล็อกนะ แล้วแถม AI บอสรอบนี้มันดูโง่ๆด้วยก็โซโล่ได้ครับ ไม่มีปัญหา โดยบอสเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 phase ครับ เมื่อตีไปเรื่อยๆ จนเลือดมันเหลืออยู่ประมาณ 30%มั้ง มันก็จะเข้าสู่ phase ที่ 2 ครับ phase ที่ 2 เนี่ยจะเพิ่ม defense ตัวเองครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่ น่าจะสักประมาณคูณ 0.5 ไม่ก็คูณ 1 ครับ ซึ่งมันก็จะตีแรงขึ้นด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าตีแรงเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าขอพูดตามตรงครับว่าบอสของอัปเดตนี้เนี่ย สู้ง่ายมากเลยฮะเล่เฮงเนี่ยโดยเฉพาะเล่เฮงโคตรกาก <laughs> คือแบบ คือถ้าเป็นบอสแบบตัวก่อนๆอย่างโรแลนหรืออะไรเงี้ยมันโคตรโหดเลย แต่พอมาเป็นเล่เฮงที่แบบมันแบบโคตรกากกากกว่าโทจิอีกมันแบบไม่ทำอะไรเลย ไอ้เหี้ย skill แม่งก็แบบ นานกว่ามันจะใช้ทีนึง ตรงที่ควรจะน่ากลัวมันมีอยู่แค่ตรงเดียวก็คือไอ้ skill ล็อกของมันเนี่ยแหละฮะแต่ว่าไม่น่ามันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะก็แค่ dash หลบ ก็มันกาแตกก็ dash หลบอย่างเดียวพอ มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ แต่ถ้าไม่มี S4 นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ตัวอื่นโซโล่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ ก็มันก็โซโล่ง่ายอยู่ แต่ถ้าโซโล่ดีสุดก็จะเป็น S4 ครับ แล้วก็ Midnight ที่บวกกับฉายาของมัน แค่นี้คุณก็สบายแล้วครับ แต่ก็สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลย ก็ใช้สแตนเลสสู้ยังได้เลยครับ มันไม่ได้ยากอะ
オッケー。
ก็พอเวลาตอนฆ่าเสร็จของมันไม่ได้ drop เข้าตัวฮะต้องมานั่งเก็บอย่างนี้โอเค แล้วก็ถามว่าใช้ได้เลยไหมใช้ได้เลยครับ แต่มันต้องมีเงื่อนไขคือคุณต้องมี Anubis ครับ โดยถ้าคุณไม่มีเนี่ย มันก็จะขึ้นบอกว่าคุณต้องมี Anubis ก่อนครับนี่เห็นไหมเห็นไหมก็ไปทำ Anubis กันก่อนนะ มันก็ทำง่าย ก็จะมารีวิวเล่เฮงกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอะไรดี skill ไม่เริ่มจาก M1 ก่อนดีกว่า M1 ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โดยตัวของเล่เฮงเนี่ยก็จะมี passive ของตัวเองครับ ก็คือทุกการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะแปะ burn ครับ แปะ burn ที่ทำ damage นี่ครับเห็นไหมมันก็จะแปะ burn อย่างนี้ แต่ถ้าเป็น skill เนี่ยผมคิดว่า 100% ติด burn ครับ ไม่ต้องถึงการโจมตีครั้งสุดท้ายก็ได้อย่างเช่นนี่อ่ะกด R นี่ครับ เมื่อกี้ติด burn หมดเลยนะมันก็แรงพอสมควรเลยนะ skill แต่ละ skill เลยโอเค แล้วก็นี่ก็คือ skill G ครับ แล้วก็แป๊บนึงนะ skill H ต้องกด skill Y ก่อนครับ เพื่อเป็นการไอ้นี่ มันก็คือไอ้ skill นั่นอะที่มันล็อกใส่เราอะเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าทำไมแต่ผมคิดว่าบาง skill มันไม่มีเสียง <laughs> อะไรเลยอะมันแบบมันแห้งมากอะโอเค ส่วนในตัวของ passive อีกอันนึงเนี่ยก็คือ passive ที่บอสมันเข้าสู่ phase ที่2ครับเรียกว่าอะไรนะใน Limbus Company ผมจำไม่ได้ <laughs> มันก็แป๊บนึงครับ มันต้องเลือดเนี่ยอยู่ลดต่ำประมาณ 30% รอแป๊บนึง นี่เข้าแล้วครับ ก็นี่ก็คือ passive ที่2ของมันครับ โดย passive ที่2เนี่ยจะเพิ่ม defense ตัวเองเพราะอันนี้ผมใส่ Starry Phantom อยู่มันเลยเป็นอย่างนี้ครับ น่าจะโดยมันจะเพิ่ม defense ไปเนี่ย 0.25 ครับ ก็ถือว่าหนาอยู่ หนาอยู่นิดนึง มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะแต่มันใช้กับบอส raid ได้ฮะอ๋อใช่ ลืมบอกเลย มันเพิ่ม damage ไปด้วย 0.2 ครับ นี่ แล้วก็ส่วนใน skill ต่างๆ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม แต่มันจะมีอยู่ skill เดียวที่เปลี่ยนไปครับ คือ skill นี้แป๊บนึงก็คือ skill H เนี่ยมันไม่ใช่ skill ล็อกเป้าธรรมดาแล้วครับ มันจะเป็น skill พุ่งไปแล้วก็อย่างนี้เลย มันไอคือแบบอภิมหาเหรียญแดงของแม่งไอ้โคตรน่ากลัวเลยในเกมนู้นโคตรน่ากลัวน่าเกลียดชิบหายบอกเลยว่าก่อนที่จะแบบอะไรว่าก่อนที่มันจะโดน nerf ในเกมนั้นอ่ะมันโคตรโกงเกี้ยไม่กล้าสู้โอเคงั้นเราก็ ไป ตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อไปก็จะเป็น Star Platinum Rework ครับอันนี้มันใส่ skin ไว้อยู่ครับมาเลยนี่ซึ่งมันเป็น skin ของวันฮาโลวีนนะผมเท่โอเค มันเปลี่ยน moveset ทุก moveset เลยครับไม่มี passive เลยนะไม่มี ก็เริ่มจาก M1 ครับ กดผิด <laughs> โอเคดูจากมุมนี้ดีกว่า นี่ M1 ก็จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าน่าจะเปลี่ยนแหละ ต่อไป skill E ครับ บาลาด เอาดี ดีขึ้นดีขึ้นไม่แย่ถือว่าไม่แย่ skill แม่งดีเลยไม่แย่ไม่แย่ ดูใหม่ เดินได้ไหมอ๋อไอเดินได้เหมือนเดิมโอเค ต่อไปก็จะเป็น skill R ก็หวดเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนมั้ง แล้วก็ skill T Star Finger แล้วก็เหมือนเดิม skill Y อ๋อ skill Y เปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดหน่อยอ๋อเดินไม่ได้ด้วยตอนเวลาใช้ปกติเดินได้โอเค อ่าฮะ skill Z skill Z ปกติมันเป็นท่าพุ่งฮะแต่น่าจะ bug เลยใช้ไม่ได้ แล้วก็นี่ สาวารุโด ดีขึ้น ก็ดีขึ้นเยอะเลยแต่มัน rework มาแค่ตัวเดียวมันไม่ rework Stand ตัวอื่นก็ skill สุดท้ายครับ โอ้ ทำไมมันดูทำดีกว่าเลข <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยหรืออะไรนะแต่มันทำดีกว่าเลขจริงๆอ่ะโอเคถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่า มันจะเอาบีดาวนั้นออกไปเหรอเดี๋ยวผมลองทำให้ตัวเอง HP มันน้อยๆแป๊บนึงก็อันนี้น่าจะเป็น skill H ตอนเลือดน้อยครับ ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่รู้สึกชอบอันที่แบบเลือดมัน ยังแบบเยอะๆอยู่อะส่วน skill Z ก็กดไม่ได้เหมือนเดิมส่วนต่อไปก็จะเป็นของกาโร่ครับโอเค
次の標的だ。
มา
俺は怪人だ。
ก็ ถ้ายิงก็ดีฮะโอ้ ถ้า pose ไม่แย่นะ โอเค
俺は怪人だ。
มา นี่คือในส่วน M1 ของกาโร่ครับ ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่มาก มั้ง โอเค ก็ damage M1 ก็ไม่ได้แรงเท่ากับเล่เฮงฮะโอเค skill E อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น skill skill ต่อ combo ได้ครับโอเค ต่อไป skill T ติดสถานะเลือดไหลด้วยโอเค ต่อไป Q ฮะ15 damage มันดูเบาจังอะแต่ละท่ามันดูเบาแต่มันเหมือนต่อ combo ได้อะมันต่อ combo ได้เรื่อยๆอันนี้ก็ เคาน์เตอร์ โอ้โห โอเคเอาใหม่ ก็เหมือน skill ทุก skill มันต่อ combo กันได้เลยตัวมันอาจจะดูโกงก็ได้ใครจะไปรู้แป๊บนึง เนี่ย dash เนี่ย dash ไปได้เลยอ่ะ dash ไปต่อยต่ออ่ะ อันนี้ก็โอ้ มันก็ยังดูต่อยต่อได้อะตอนที่มันลงมามันเหมือนมันยังแบบ ไอ้ stun อยู่อะ ตัวมันเหมือนต่อ combo ได้เรื่อยๆอันนี้ก็ skill โอ้ อ่ะอันนี้ต่อ combo ไม่ได้ละไกลเกิน เฮ้ย ผมไม่โอ้โห แป๊บนะ เหมือนโอ้ skill Z คือ skill เคลื่อนที่โอเคเคลื่อนที่แบบใหม่ อ๋อมัน dash มันมี dash สองอันเลยนี่หว่าโอเคอ่ะต่อไป skill Y มันแบบ ก็ดีก็ถือว่า skill เท่ดีฮะโอ้ผมลืมบอกครับกาโร่มี skill passive ที่เหมือนกับเล่เฮงครับก็เมื่อเลือดน้อยเนี่ยก็จะทำ damage แรงขึ้นแต่อันเนี้ยจะแรงกว่าบวกไป 0.5 แต่ไม่ลดแต่ไม่เพิ่ม
てめえが次の標的だ。
defense ตัวเองนะ ตัวมันโคตรเหมาะเลยอะแม่งเหมาะกับไอ้นี่ชิบหาย PVP ตัวน่าจะเก่งน่าดูเลยครับ ก็ในส่วนของการทำกาโร่เนี่ยก็ต้องมาคุยกับซิลเวอร์แฟงครับก็จะมี quest อยู่2 quest ด้วยกันเดี๋ยวผมจะแปะไว้บนหน้าจอก็แล้วกันเพราะว่าผมทำเสร็จแล้วไม่อยากทำอีกรอบครับมันเปลืองช่อง <laughs> ไม่ใช่หรอกนอกจาก3ตัวที่พูดมาแล้วเนี่ยก็ยังจะมีตัวใหม่อีกสัก2ตัวครับที่ชื่อว่าพิวกิมไนท์กับซันจิครับซันจินี่น่าจะต้องไปนั่นก่อนไปศึกษากับพิวกิมไนท์ก็ต้องไปหา quest ก็มาใส่โค้ดกันครับ โค้ดแรกครับ ต่อไปโค้ดที่2ครับ แล้วก็โค้ดที่3ครับ โค้ดที่4ครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายครับ ก็ในส่วนของคลิปมันก็จะมีเท่านี้แหละครับในอัปเดตนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาวิธีหาไอ้2ตัวนั้นเอาด้วยทางนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะกลับมาทำช่อง YouTube แบบปกติหรอกก็ขี้เกียจส่วนใหญ่ขี้เกียจหมดอะ คือมันอารมณ์ไหนอยากทำอะไรอะมันก็อยากทำอะเข้าใจปะก็ผมขี้เกียจมากฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ขี้เกียจตลอดไม่ว่าจะเป็นอะไรอะก็ขอขอบคุณครับจริงๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นม้าต่อฮะ ช่วงนี้ติดม้า <laughs> ติดแบบหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะมันโคตรสนุกเลยอ่ะ